สวัสดีเลยสวัสดีน้านักตกปลาทุกคนเนาะการมาพบกับช่องอ้วนฟิชชิ่งเนาะเมื่อนี้เขากะจะพาท่านาผู้ชมมาออกไม้ประคอคือเก่าเนาะ,ะอยู่ที่อ่านี่เนาะแคมบักข้างในเลยเนาะเมื่อนี้มาคนเดียวเนาะบบาไซสกระบววางเบาไซสติดภารกิจไปประสุ่มเนาะก็เลยอ,ออกไม้คนเดียวเนาะสำหรับอุปกรณ์ของเขาเมื่อานี้ก็นี่เลยเนาะจะเป็นอ่า ลอกฟิสเทคก็บ,บ้าแล้วก็จับคู่กับคันใบาซันเอสองเวท์แปดขีดจีบหกเนาะคันหกฟุตหกเนาะสายพ e. ีอีเบอร์สองเนาะจะเป็นสุดอุปกรณ์มาตรฐานน,านี่ยแหละเนาะคือเก่าคือเดิมมาติดตามเมืองน้ำกันว่าเมือ่อไหร่สิไรแต้มหรือบอ่ไปลุยอ่านี่เนาะว่าไม้ก็จะเป็นย้ำแรกเนาะหลัง,ลงเลิกการสำหรับเหยื่อของเราเมื่อนี้ก็จะเป็นเหยื่อนี่นเนาะกบแตะใส่กบยางลองมืงนเนาะกบแตะเนาะมวยกบยาง ลองเบิ่งนาวัดจะมีโตกัดหรือบอ,อกมาเนี่ลอออกมาเลยดีน้ำดังๆตายังไงปะทรายนืม มันไม่ลมยังเอาไปตีมอง มีนาะโดนนาไม่ตัวนาไม่ตัวเรียมนี่เรียมนี่นาไม่ตัวนะท่านผู้ชม không nhận mày Hãy subscribe cho kênh เต็มฝ้าท่านผู้ชมพนตกได้ตรงไหนนี่ควบยางดีกว่าเพื่อมีโตผิดคิว Cái nón tẹ cục tẹ tỷ ngàn Mình Ngày mai là thầm sung, Mà mai bây chầm

โอ <Ooh. S 2> oh, <no. S 1> ้ไม่คืนมันไม่คืนเมือนไม่คืน 嗯哼。<laughs> สายนานเกินสิลองสองสายท้องมึง mm -hmm. Đồn. À. Đồn Đồn Tôi nhảy. Đồn dùm dùm xem, dùm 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 ไซโลเลยท่านผู้ชมโขชิออกมาได้แต่ป่าล่อออกมาหลายเถื่ยวเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมลอดแล้วเนาะไซโลเลยตัวนี้โลหน่อยๆนี่เนาะท่านผู้ชมลอดแล้วเนาะกับประคอเกือบใส่เกือบโลเลยเนาะตัวนี้เน,ะนาะใส่ใหญ่เลยใหญ่อท่านผู้ชม จะมีหลายโตวนี่เนาะพราะออมากัดลายเี โอเคน้อท่านผู้ชมสรุปการออกไม้เมื่อนี้กับน,นี่เนาะได้อยู่หนึ่งแต้มกับใส่เกือบโลนี่แหละเนาะตัวนี้เนาะกับถือวันรอดเนาะเมื่อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปเนาะวาสุนาเขาสิไปใช้ต่อโอเคเจอกันคลิปหนะ้า